ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันจันทร์ตรงกับวันที่ 10 ของเดือนพฤศจิกายน แรม 5 ค่ำเดือน 12 ปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราจะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้บอกไว้ว่าการที่คนเราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่คนเราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้น เราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่อง โชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดี เขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคลสำหรับวันนั้น เราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเพราะฉะนั้นทุกคนเราก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ <coughs> ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ในเรื่องของสีสีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนเป็นมงคลอย่างยิ่งนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน จะมีงานหนักๆเข้ามาหาท่านและจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกด้วย ถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาก็ให้ท่านระมัดระวัง ในเรื่องของการทำงานวันนี้อาจจะมีคนคอยจ้องจับผิดเราอยู่ เพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการเงินวันนี้จะดีจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านท่านจะมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายเรียกว่าเงินทองจะมีหมุนเวียนเข้ามาท่าน มีจับจ่ายใช้สอยไม่เดือดร้อนในวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ระวังสักหน่อยวันนี้จะจู้จี้หงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อย เอาแต่แงงอนหรือว่าแง่งอนให้ท่านระวังไว้ ต้องใจเย็นๆมิฉะนั้นอาจจะเดือดร้อนได้หรืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอน ตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลมีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของสีที่ดีติดเนื้อติดตัวติดตนวันนี้สีขาวจะเป็นสีที่เป็นมงคล สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ <coughs> การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่มากมาย ท่านทำอะไรต้องใจเย็นๆเกี่ยวกับในเรื่องของการงานถ้าหากว่าทำอยู่กับลูกน้อง ก็ให้ระวังด้วยในเรื่องของการทำงานวันนี้ ในเรื่องของการเงินจะมีจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งจะมีทั้งรายรับและก็รายจ่าย แต่วันนี้รายจ่ายจะมากกว่ารายรับให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย แต่ท่านก็ไม่เดือดร้อนเงินทองท่านยังพอมีอยู่ในช่วงนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่ถ้าหากว่าท่านทำอะไรวันนี้ต้องใจเย็นๆพูดจาอะไร ก็ต้องระมัดระวังไว้เขาอาจจะคอยจับผิดหรือว่าคอยแง่งอนให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของความรักความใคร่ สำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีครีม สีฟันบุหรี่สองสีนี้จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าหากว่าท่านจะลองดูให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในวันนี้ ในเรื่องของการงานระวังไว้ถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันหลายคน อันนี้ท่านระวังความคิดเห็นจะไม่ตรงกันหรืออีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการทำงานอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นชิงไวชิงพริบกันระวังไว้ ในเรื่องของการเงินก็ดีวันนี้แต่ท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับในท่านระวังไว้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้อาจจะมีการโมโหฉุนเฉียวเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ไม่ลงตัวกันระวังไว้อย่าใจร้อนให้ท่านใจเย็นๆนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีฟ้ากับสีน้ำเงิน สองสีจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าหากว่าท่านจะลองดูก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้การงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยยุ่งยาก ลำบากใจเกี่ยวกับในเรื่องของการงานทำแล้วอาจจะไม่เสร็จอาจจะมีงาน ใหม่ๆเข้ามาอีกงานที่ท่านทำนั้นก็ยังคาราคาซังให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการเงินวันนี้ก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินวันนี้ไม่เดือดร้อน มีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านเพิ่งเจอ หรือเพิ่งคบกันใหม่ๆก็ถือว่าให้ท่านระมัดระวัง ในเรื่องของคำพูดคำจา <coughs> อาจจะมีการพูดอะไรไปคอยจับผิดหรือว่ามีการหวาดระแวง สำหรับคนที่เพิ่งคบกันใหม่ๆในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีเทา สีเทาจะเป็นสีที่ดีหรือจะเป็นสีดำก็ได้จะเป็นสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัว จะเป็นมงคลอย่างยิ่งในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านเดินหรือยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยยุ่งยากสักหน่อยงานที่ท่านทำวันนี้จะเป็นงานจุกจิกทำแล้วทำอีกอันนี้ท่านระมัดระวังไว้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อย ในเรื่องของการเงินก็ดีวันนี้พอมีพอจับจ่ายใช้สอยอยากได้อะไรก็ท่านก็จะได้ ในเรื่องของการเงินจะไม่เดือดร้อนมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็ถือว่าดีเอาอกเอาใจพูดจาดีช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานในวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมา เราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้สีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านในวันนี้ การเสี่ยงดวงก็ถือว่าดีให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการทำงานการงานวันนี้ก็รู้สึกว่าดีท่านจะมีงานทำอยู่เรื่อยๆงานที่ท่านทำถ้าหากว่าเป็นงานส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายท่านก็จะขายดิบขายดีจะขายอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนเข้ามาอุดหนุนท่านอีกมากมาย ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ระวังอย่าให้ใครเขาหยิบเขายืม ถ้าใครเขาหยิบเขายืมแล้วท่านจะไม่ได้คืนเวลาทวงอาจจะมีเรื่องมีราวได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองอย่าไว้ใจใคร ในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่จะจู้จี้สักหน่อยวันนี้พูดจาอะไรต้องคอยระมัดระวังเขาอาจจะอารมณ์ร้อนจึงทำให้เราต้องใจเย็นๆไว้ มิฉะนั้นอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นก็ได้นี่ก็คือท่านที่เกิด อยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้สีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีเทาสีดำ สองสีนี้จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภในวันนี้การเสี่ยงดวงอีกเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกท่านจะมีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการงานเหมาะกับการลงทุนการค้าขาย ท่านจะลงทุนค้าขายอะไรจะดีอย่างมากๆในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันมีเงินหมุนเวียนมีเงินก้อนเข้ามาท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนทำอะไรก็มีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง คนรักคนใคร่ระวังสักหน่อยวันนี้จะพูดจะจาอะไรเขาอาจจะมีการจ้องจับผิดเรา เพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ ในวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงประจำวันของท่านจนครบ7วันในครั้งนี้ก็ขอทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี